ที่นี่ สวทระยอง สวทระยอง FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์ข่าวสาร หลากหลาย รวดเร็ว ครอบคลุมทุกพื้นที่ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อคุณ โทร 038 610 070
ร่วมคิดร่วมทำร่วมสร้างสรรค์สังคมกับสวทระยอง FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะพบกันเช่นเคยค่ะกับรายการ ร่วมคิดร่วมทำสวทระยอง FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะรายการร่วมคิดร่วมทำมีเรื่องราวของ ต้นกล้าแห่งความสุจริตค่ะ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมและความซื่อสัตย์ให้กับเด็กและเยาวชน และก็จะพาทุกท่านนะคะร่วมพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องของการปลูกฝังความสุจริตและการคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมค่ะซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างสังคมที่เข้มแข็งนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีตัวอย่างแล้วก็เคล็ดลับการสอนเด็กให้คิดดีทำดีมีความรับผิดชอบต่อสังคมมาฝากด้วยค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
ตอนที่รถติดงานเยอะปัญหาก็แยะเธอว่าคนเราจะมีความสุขได้ถ้าอยู่กับคิดไหน
คริสโตเฟอร์
ชาคริสไม่ใช่
งั้นก็คิตตี้อะ
ไม่ใช่
แล้วคิดอะไรล่ะ
ก็คิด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 บวกยังไงล่ะใครอยู่ด้วยก็มีความสุข
คนที่คิดบวกมองโลกในแง่ดี จะสามารถมองหาสิ่งที่ดีได้ แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด ก็จะสามารถหาทางออกของปัญหา และก้าวผ่านพ้นเหตุการณ์ทุกอย่างไปได้เป็นอย่างดี การคิดบวกช่วยให้คนเราทำแต่ในสิ่งที่ดีอย่างมีสติ มีอารมณ์ดี จิตใจดี ส่งผลให้สุขภาพดีและมีความสุข คิดบวก คิดดี มีความสุข ด้วยความปรารถนาดีจากกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
ยิ้มของน้องแอน
ยิ้มของพี่แมน
ยิ้มของน้าแตน
ยิ้มของลุงแว่น
ยิ้มของป้าแป้น
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใด รอยยิ้มของคุณจะฝืนสักขนาดไหน เพียงแค่ได้ยิ้ม ร่างกายและจิตใจก็จะสดชื่น อารมณ์แจ่มใส เปี่ยมไปด้วยพลัง เติมพลังสร้างความสุขด้วยการยิ้มให้กันตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขสร้างได้ด้วยรอยยิ้ม ด้วยรักและปรารถนาดีจากกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
อยากดูแลเมื่อยามเธอมองเศร้า อยากเป็นเงา เมื่อเธอเหงาใจ อยากเดินเคียงเมื่อเธอต้องการผู้ใด ข้างกายสักคน หากว่าเธอท้อแท้ วันใด ถูกสิ่งใดทำใจ ร้อนรน หากต้องการมีใคร สักคน ที่พร้อมให้ความอุ่นใจ ขอเป็นคนหนึ่งซึ่งคอยห่วงใย แต่เธอเรื่อยไป แม้ จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอจะมอง หากว่าเธอท้อแท้ วันใด ถูกสิ่งใดทำใจ ร้อนรน หากต้องการมีใคร สักคน ที่พร้อมให้ความอุ่นใจ ขอเป็นคนหนึ่งซึ่งคอยห่วงใย แต่เธอเรื่อยไป แม้ จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอจะมอง ขอ เป็นคนหนึ่ง ซึ่งคอยห่วงใย แต่เธอเรื่อยไป แม้ จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอจะมอง แม้ จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอจะมอง
ร่วมคิดร่วมทำร่วมสร้างสรรค์สังคมกับสวทระยอง FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์ ท่านผู้ฟังคะคำว่าสินบน หมายถึงทรัพย์สินหรือว่าประโยชน์อย่างอื่นที่ให้แก่บุคคลเพื่อให้ผู้นั้นกระทำการหรือละเว้นไม่กระทำการตามที่ผู้จ่ายเงินสินบนต้องการนะคะ และคำว่าสินบนประกอบด้วยคำว่าสินกับคำว่าบน สินนั้นเป็นคำไทยค่ะแปลว่าทรัพย์บนเป็นคำภาษาเขมร ว่าบนนะคะก็หมายถึงการขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วย โดยสัญญาว่าหากช่วยให้สำเร็จแล้วเนี่ยนะคะก็จะให้สิ่งของตอบแทน สินบนจึงหมายถึงเงินที่ให้ในลักษณะการบนค่ะแต่เป็นการบนเพื่อ ให้ช่วยในการทุจริต และการให้สินบนนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องการให้สินบนแก่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพื่อ ให้อนุมัติโครงการต่างๆทำให้รัฐต้องจ่ายเงินมากกว่าที่ควรจ่ายจริงหลายเท่าค่ะ ก็จัดเป็นการฉ้อราษฎร์บังหลวงโดยตรงนะคะ มีการจ่ายเงินที่เรียกว่าเงินสินบน อีกประเภทหนึ่งค่ะก็คือเงินที่จ่ายให้แก่ผู้นำจับผู้ที่กระทำผิดกฎหมายภาษาไทยเรียกว่าสินบนนำจับค่ะ เช่นผู้ที่ช่วยชี้เบาะแสให้ตำรวจจับผู้ร้าย หรือผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดจะได้รับสินบนนำจับนะคะ ส่วนคำว่าสุจริต หมายถึงการซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นค่ะรวมถึงการมีจิตใจที่โปร่งใส ไม่หลอกลวงนะคะความสำคัญของความสุจริตนั้นไม่ใช่เพียงเพื่อสร้างความไว้วางใจในสังคม แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพและพัฒนาสังคมให้เจริญก้าวหน้าด้วยค่ะในเด็กวัยเรียนความสุจริตเนี่ยนะคะก็คือ รากฐานที่ทำให้พวกเขาเนี่ยเติบโตเป็นผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีจิตใจงดงามนะคะและสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาในอนาคตอย่างมั่นคงค่ะ เด็กที่มีความสุจริตเนี่ยนะคะก็จะรู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี และมีจิตใจที่คำนึงถึงผู้อื่นเสมอเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันนะคะว่าวิธีการปลูกฝังความสุจริตนั้น สามารถทำได้หลายวิธีค่ะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
ไหนดูสิใครส่งอะไรมาเนี่ย คุณได้รับทองคำ1 ล้านบาท คลิกลิงก์เพื่อยืนยัน อะไรจะโชคดีขนาดนี้ลาภลอยแบบนี้กดเลยสิจ๊ะจะรออะไร เอ้า ไงมันเด้งเข้าแอปธนาคารเฉยเฮ้ย แล้วเงินในบัญชีฉันหายไปไหนหมดละเนี่ยตายแล้วเงินเก็บทั้งชีวิตหายหมดเฉด อย่าบอกนะว่าฉันโดนแก๊งมิจฉาชีพหลอกเขาให้แล้ว อย่าหาทำอย่าคลิกมั่วอย่ากดมั่วถ้าไม่อยากตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ
ร่วมคิดร่วมทำร่วมสร้างสรรค์สังคมกับสวทระยอง FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์ ค่ะท่านผู้ฟังอยู่กับรายการ ร่วมคิดร่วมทำนะคะสวทระยอง FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์นะคะ พูดถึงเรื่องของการปลูกฝังความสุจริตเนี่ยค่ะสามารถทำได้หลายวิธีนะคะ มาติดตามกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะเป็นเรื่องของการแสดงออกด้วยพฤติกรรม ผู้ใหญ่ในครอบครัวและโรงเรียนเนี่ยค่ะก็ควรทำเป็นแบบอย่างนะคะโดยแสดงให้เห็นถึงการมีความสุจริตในทุกๆการกระทำค่ะอย่างเช่น การพูดความจริงและการทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะ อย่างที่สองคือการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ค่ะอย่างเช่นเกมจำลองสถานการณ์การทำโครงการจิตอาสาหรือการอภิปรายในชั้นเรียนที่เปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้การตัดสินใจเพื่อส่วนรวมค่ะ สิ่งที่3นั้นคือเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมแห่งความโปร่งใสนะคะ โรงเรียนควรส่งเสริมให้มีการรายงานพฤติกรรมที่ไม่สุจริตอย่างปลอดภัยและมีการสนับสนุนให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความโปร่งใสในโรงเรียน และให้คำติชมคำแนะนำนะคะการชมเชยเมื่อเด็กทำความดีหรือการแนะนำในสิ่งที่ควรปรับปรุงก็จะช่วยสร้างความมั่นใจและแรงบันดาลใจค่ะ นอกจากนี้ควรสื่อสารผ่านนิทานและเรื่องเล่าค่ะการใช้นิทานที่มีบทเรียนเกี่ยวกับความสุจริตและความคิดถึงประโยชน์ส่วนรวม จะช่วยให้เด็กเข้าใจคุณธรรมได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดีนะคะอย่างเช่นการเปิดพื้นที่สำหรับเด็กในการแสดงความคิดเห็นอย่างอิสระและไม่กลัวความผิดพลาดค่ะท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวดีๆของเด็กที่มีความสุจริตนะคะเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ท่านได้ฟังกันช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
รู้ทันบุหรี่ไฟฟ้า สารพิษสารเสพติดอันตรายที่ต้องทำร้ายระบบในร่างกายคุณ ทั้งระบบหัวใจ ระบบประสาท ก่อให้เกิดโรคหลอดลมอักเสบ และโรคมะเร็ง อันตรายถึงชีวิต บุหรี่ไฟฟ้า สินค้าต้องห้าม บุคคลที่มีไว้ครอบครอง ผิดทั้งผู้นำเข้าและผู้ขาย
นี่เธอ มีสินค้าชิ้นเนี้ยขึ้นมาให้เราเห็นบ่อยๆเลยนะ บอกว่ากินแล้วสุขภาพจะดีแข็งแรงตาใส เราว่าน่าสนใจนะราคาก็ไม่แพงจะสั่งซื้อมาทานดีไหม
เดี๋ยวก่อน เธอต้องดูให้ดีว่าสินค้าที่เราจะซื้อมีอย.มีแหล่งที่มาไหม ต้องตรวจสอบให้ดี เพราะว่าอาจจะเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ทำลายสุขภาพก็ได้ เราเห็นข่าวจับกุมคนขายได้ตั้งหลายครั้งแล้ว
อ้าวถ้าเป็นสินค้าปลอมจะทำไงดีล่ะ
เราก็ต้องแจ้งร้องเรียนเจ้าหน้าที่ทางสายด่วนอย.
1556 จ้า
และที่สำคัญนะ เราไม่ต้องส่งต่อให้ใคร ลดคนตกเป็นเหยื่อนะเธอ
ใช่จ้า
นี่เธอ สักวันเราก็คงต้องแก่แล้ว จะทำยังไงดี
ไม่ยากเลยเธอ แค่เตรียมพร้อม 4H 1. Heart เตรียมจิตใจและทัศนคติที่ดี 2. Head ฝึกทักษะใช้ความคิดเสมอ 3. Hand ออมเงิน เก็บเงินใช้ชีวิตให้สมดุล 4. Health ออกกำลังกายบ่อยๆ เพื่อสุขภาพแข็งแรง แค่นี้เธอก็จะพร้อมเป็นผู้สูงวัยที่ดีต่อใจและเธอ
ถ้าให้โอกาสคนได้มีที่ยืนในองค์กร คุณจะเลือกแบบไหน คนที่หนึ่งการศึกษาดีแต่ชอบแซงคิวชาวบ้าน คนที่สองบุคลิกดี แต่มีจิตใจชอบแย่งที่จอดรถคนพิการ คนที่สามจบใหม่ไฟแรง เคยมีประวัติเก็บเงินได้แต่คืนเจ้าของครบ เราว่าคุณมีวิสัยทัศน์ เล็งเห็นว่าจะเลือกใคร ให้คนดีมีที่ยืน ไม่ขี้โกง คนดีที่ไทยต้องการ
ร่วมคิดร่วมทำร่วมสร้างสรรค์สังคมกับสวทระยอง FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์ ท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวดีๆของเด็กที่มีความสุจริตนะคะอย่างเช่น เด็กชายปกรณ์ที่เก็บโทรศัพท์มือถือได้แล้วก็นำส่งคืนเจ้าของ หรือเด็กหญิงมณีรัตน์ที่ช่วยจัดระเบียบการทำงานในกลุ่มในชั้นเรียนเพื่อให้ทุกคนนั้นมีส่วนร่วมค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีนักเรียนโรงเรียนหนึ่งในต่างจังหวัด ที่ร่วมกันจัดตั้งโครงการแบ่งปันเพื่อนบ้าน โดยการรวบรวมสิ่งของที่ไม่ได้ใช้นะคะไปมอบให้คนในชุมชน สิ่งเหล่านี้เป็นตัวอย่างที่แสดงถึงความคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมค่ะ ค่ะและเมื่อพูดถึงเรื่องของความสุจริตจริงๆก็มี หลายอย่างด้วยนะคะท่านผู้ฟัง ความซื่อสัตย์ที่ พ่อแม่จะสอนลูกแล้วก็ปลูกฝังเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีงามมากๆนะคะอย่างที่ยกตัวอย่างกันไปนะคะ ยังมี สิ่งสำคัญอีกหลายอย่างเลยค่ะที่จะทำให้ ลูกนั้นได้เห็นแบบอย่างนะคะ พ่อแม่ควรสอนให้ลูกมีติดตัวไว้และคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถฝึกลูกน้อยได้ตั้งแต่ยังเล็กล่ะค่ะโดยการเป็นแบบอย่างที่ดีซื่อสัตย์ต่อกันซื่อสัตย์ต่อการทำงาน ซื่อสัตย์ต่อการดำรงชีวิต และทำให้ลูกตัวน้อยๆเนี่ยค่ะได้รู้ว่าความซื่อสัตย์มีประโยชน์อย่างไรนะคะ เขาก็จะสามารถควบคุมตัวเองได้และการสอนที่ยึดตามหลักศีลห้า โดยที่ยังไม่จำเป็นต้องให้ลูกท่องจำนะคะแต่ว่าควรที่จะปรับศีลแต่ละข้อ ให้ออกมาเป็นรูปธรรมค่ะ สิ่งที่พ่อแม่ควรสอนลูกนะคะก็คือให้ละเว้นจากการทำร้ายคนอื่นค่ะอย่างเช่น ไม่ตีไม่แกล้งไม่รังแกเพื่อนที่โรงเรียนหรือคนอื่นๆรวมทั้งสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็ควรจะสอนลูกเนี่ยไม่ให้ลักขโมยของของคนอื่นค่ะอย่างเช่นของเล่นเงินค่าขนมเงินของคุณพ่อคุณแม่รวมทั้งของคนอื่นด้วยนะคะ หรือขโมยดินสอของเพื่อน เราต้องสอนเพื่อให้ลูกน้อยเนี่ยมีจิตใจที่ซื่อตรงค่ะ สอนลูกนะคะไม่ให้ทำร้ายหรือทำลายของที่คนอื่นรักรวมถึงจิตใจคนอื่นอย่างเช่นทำลายหรือแย่งชิงของเล่นหรือสิ่งของต่างๆที่คนอื่นรักค่ะ แล้วก็สอนลูกไม่ให้พูดโกหกหรือพูดถึงผู้อื่นในแง่ไม่ดีนะคะ รวมทั้งสอนให้กล้ายอมรับผิดเมื่อลูกทำผิด และก็สอนให้ลูกเนี่ยรู้จักเลือกคบเพื่อนที่เป็นคนดีจะช่วยลูกเติบโตขึ้นพร้อมกลุ่มเพื่อนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีต่างๆค่ะ การปลูกฝังความซื่อสัตย์สุจริตอย่างที่บอกท่านผู้ฟังนะคะ ว่าทำได้หลายวิธีนะคะแล้วก็เราสามารถยึดตามหลักศีลห้าได้ด้วย ซึ่งคุณพ่อคุณแม่สามารถดัดแปลงแล้วก็เลือกใช้วิธีที่เหมาะสมกับธรรมชาติและก็ความพร้อมของลูกนะคะอันนี้คือการปลูกฝังเด็กๆนั่นเองนะคะพ่อแม่เป็นต้นแบบที่ดี อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ไปซื้อของแล้วได้รับเงินทอนเกินมาก็คืนให้แม่ค้าไปพร้อมกับอธิบายให้ลูกฟังด้วยค่ะว่าทำไมต้องคืน รวมทั้งเป็นตัวอย่างในเรื่องอื่นๆด้วยนะคะอย่างเช่นการประกอบอาชีพสุจริตไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นซื่อสัตย์และพูดความจริงต่อกันยอมรับผิดและพูดความจริงเมื่อผิดนัดเพื่อนค่ะ ยังมีตัวอย่างนะคะ ที่ เป็นตัวอย่างข่าวค่ะอย่างเช่น ข่าวพนักงานเก็บค่าโดยสารบนรถเมล์เก็บเงินได้แล้วก็นำส่งคืนเจ้าของนะคะหรือว่าข่าวที่เป็นเด็กยากไร้ เจอเงินในกระเป๋าเสื้อผ้าที่ได้รับบริจาคแล้วก็บอกคุณครูเพื่อตามหาเจ้าของเงินค่ะ เรื่องเหล่านี้นะคะให้ลูกได้เห็นตัวอย่างของการทำความดีและความซื่อสัตย์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นถึงแม้ว่าตนเองจะลำบากแต่ก็ไม่น่าคิดนำเงินหรือสิ่งของที่เก็บได้เนี่ยมาเป็นของตนเองค่ะรวมทั้งสอนลูกว่าการทำความดีนั้นไม่จำเป็นต้องหวังผลตอบแทนใดๆนะคะ การสอนผ่านนิทานหรือเรื่องเล่าอย่างที่บอกท่านผู้ฟังไปค่ะ มีหลายเรื่องเลยนะคะเรื่องเด็กเลี้ยงแกะตั๊กแตนผู้ซื่อสัตย์ทำแบบนี้ดีไหมนะเทพารักษ์กับคนตัดไม้หรืออาจจะแต่งนิทานที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความซื่อสัตย์แล้วให้ลูกฟังค่ะเพื่อให้ลูกเข้าใจแล้วก็เห็นภาพมากขึ้นว่าการโกหกนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำนะคะเพราะเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ทำให้คนอื่นนั้นเดือดร้อน แล้วก็ต้องชื่นชมนะคะชื่นชมลูก พูดความจริง ถึงแม้เรื่องนั้นจะเป็นสิ่งที่ลูกทำผิดพลาดก็ตามค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกนะคะ ว่าเมื่อลูกเนี่ยพูดความจริงแล้วก็จะ ไม่ถูกดุหรือถูกตีก็ควรจะชื่นชมเมื่อลูกพูดความจริงอย่างเช่นลูกทำแก้วน้ำตกแตกแล้วก็รีบมาบอกคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ควรขอบคุณที่ลูกรีบบอกนะคะเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะมีคนเหยียบน้ำแล้วลื่นหกล้ม หรือเผลอเหยียบเศษแก้วแล้วก็โดนบาด จนได้รับบาดเจ็บค่ะพร้อมกับสอนให้ลูกนั้นเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นด้วยนะคะซึ่งก็จะทำให้ลูกนั้นรู้สึกดีและกล้าที่จะพูดความจริงในทุกๆเรื่องค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวดีๆกันต่อค่ะ
หลายคนมองว่าพื้นที่จังหวัดระยองกับปัญหามลพิษทางอากาศดูจะเป็นของคู่กัน แต่เราสามารถร่วมกันทำให้อากาศบ้านเราบริสุทธิ์ด้วยการร่วมปลูกต้นไม้ในพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะบริเวณบ้าน ชุมชน และสถานประกอบการ หากเราร่วมกันสร้างพื้นที่สีเขียว เราทุกคนจะมีสุขภาพที่ดี และห่างไกลจากมลพิษ ด้วยความปรารถนาดีจาก สวท.ระยอง 91.75 เมกะเฮิรตซ์
ในโลกโซเชียลคิดให้ดีๆก่อนจะทำอะไร ไม่อย่างนั้นจะถูกฟ้องร้องเอาง่ายๆ จะพิมพ์ด่าว่าผู้อื่น หรือทำให้ผู้อื่นดูเสื่อมเสียต่อหน้าสาธารณะในโลกออนไลน์ ตัวอักษรแค่ไม่กี่คำก็อาจโดนฟ้องร้องติดคุกติดตารางได้นะ เพราะฉะนั้นก่อนจะพิมพ์อะไรลงไปในโลกโซเชียลคิดให้เยอะคิดให้ถี่ถ้วน โลกโซเชียลมันไวกว่าที่คิด
ร่วมคิดร่วมทำร่วมสร้างสรรค์สังคมกับสวทระยอง FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์ ท่านผู้ฟังคะ การปลูกฝังความสุจริตเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะคะแต่ ต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองค่ะหากผู้ใหญ่ทุกคนช่วยกันสร้างแบบอย่างที่ดีเด็กๆก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรมสังคมของเราก็จะเป็นที่น่าอยู่มากขึ้นนะคะ ดังนั้นขอฝากข้อคิดไว้ค่ะว่าความสุจริตนั้นเป็นรากฐานของทุกความสำเร็จ หากเราทุกคนมีความสุจริตสังคมก็จะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงค่ะ และรายการในวันนี้นะคะต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง รายการ ร่วมคิดร่วมทำช่วงต้นกล้าแห่งความสุจริตค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วละค่ะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณที่ติดตามรับฟังสวัสดีค่ะ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มีชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตั วไม่รอดตรงไป คนโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่ดีชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดต้องไป คนโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมกัน
ไม่ว่าจะเป็นเพาะแมะเหียหรือเฮียจะสาวเล็กหมาเล็กหรือไอหมาจะฮิสั้นฮิยาวหรือฮิใหญ่ก็สมัครได้เช่นเพราะกองทุนการออมแห่งชาติเขาเปิดโอกาสให้ทุกเพศทุกวัยเพียงแค่อายุ 15-60 ปีประกอบอาชีพอิสระนักเรียนนักศึกษาก็สมัครได้สนใจโทรสายด่วนเงินออม 020499000 คุณออมรัฐช่วยออมคุณได้บำนาญ
ระยองฮิสันจันฮิใหญ่ตราดอยู่ไกลเลยไม่ค่อยมีฮี ระยองฮิสันจันฮิใหญ่ตราดอยู่ไกลเลยไม่ค่อยมีฮี มารักกันก็คงเข้าทีจะได้